สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเรียว พี่น้องชาวเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะมาเจอกันอีกแล้วก็สาวอีสานพัดถิ่นเด้อค่ะพี่น้องพัดไปพัดมาตอนนี้พัดมาอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะทุกคน มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าเนาะพี่น้องเบิ่งข้าวข่อยก็ไปซื้อมาคือเก่าเด้อพี่น้องข้าวเหนียวนี่เป็นอีหยังที่บ่ค่อยนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งแล้วมันมันมันอีกอย่างมันไม่มี มันไม่สะดวกในการนึ่งเนาะซื้อเขาสิบบาทพี่น้องกินอิ่มขาบหนึ่งพอดีเด้อค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เด้อค่ะทุกคนเฮาก็สิมีปลาอบนะคะปลาดุกอบพี่น้องฟังเสียงปลาดุกอบฟังฟังฟัง ดูนะฟังความกรอบพี่น้องสิกรอบขนาดใดพี่น้องว่าสิกรอบขนาดใดค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นแกงขี้เหล็กของเรานะคะทุกคนแกงไว้ตั้งแต่มือพูนแล้วค่ะมันยังบ่ทันได้เบิดเนาะเราต้องกินให้หมดผักแก้มของเราก็จะมีผักกาดด้วยค่ะพี่น้องผักกาดแล้วก็มีแตงแตงกวานะคะแล้วก็จะมีมะเขือเปราะแปะนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีไข่ต้มด้วยค่ะทุกคนวันนี้เราจะกินไข่ต้มสี่หน่วยเลยนะคะทุกคนค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้องอันนี้เป็นเมนูแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผักปังลวกพี่น้องผักปังลวก ผักปังนี่ก็มีประโยชน์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมือรุ่นสิมาเราสรรพคุณประโยชน์ของผักปังให้ฟังนะคะ อืมซิมกันพี่น้องมาไปกินน้ำกัน เบาๆหลายใหญ่ห้างซิมโอ้พี่น้อง เรื่องบ่อยปังที่ขาดบ่ได้เลยคือเบอร์บุญสวดจุ่มบุมอยู่พี่น้องสวดจุ่มบุมของเราอันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่หยังฮือพี่น้องกินบ่เป็นหึ <laughs> มุกมุกพี่น้องมันคือบองปลาแดกแซ่บหลาย พี่น้องเอ๋ยเบิ่ง แกงขี้เหล็กของเรานะคะ หนังเด้อค่ะพี่น้องหนังจุกๆ พี่น้องค่ะ อืม แซ่บหลายจนเรามีเวลาเว้าพี่น้อง ที่บอกว่าอาหารบ้านเฮานี่แซ่บ แซ่บกินจน กินจนบ่อยากลูกกินจนลืมลูกพี่น้องอันนี้คือไข่ต้มเด้อค่ะ นะ พี่น้องมึง อืม พี่น้องฟังเสียงปลาอีกรอบอืม กรอบแห้ง ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ปลาปลาอบ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อืมฟังเสียงพี่น้อง คือแบบ มันได้พี่น้องมันได้กินกระป๋องปลาแดกเนาะปลาต้มเอ้ยปลาเอ้ยปลาต้มผัดปะ ปลาอบไข่ต้มพี่น้องกินกระป๋องปลาแดกปึง ดูบองปลาแดกของเรานะคะทุกคนค่ะ อืม แซ่บแห้งพี่น้อง ใส่ผักก็หลาย ผักปัง อืม ผักกาดพี่น้องค่ะ พี่น้อง มันแซ่บจนบ่อยากเคิกเว้า อยู่ปั้นข้าวเหนียว กินไปกินมากกล้องมันเด้งอีกแล้วอุ้ยเสียอารมณ์มือนึงก็ไล่สด มือนึงก็ไล่สดกล้องกระเด้งพี่น้องกล้องเด้งกระดอนกระดอนเงือดหลาย อืม อืมพี่น้องคือบอกว่า อาหารบ้านเขาเนาะ แซ่บสุดๆต้องเตรียมกรอบด้วย จะกรอบเบอร์ไหนปลาดุกอบ พี่น้องผักปัง ปุ่มใจเด้อค่ะ โดยส่วนตัวเป็นคนมักกินผักพี่น้อง อืม พี่น้อง ปากกรอบกรอบ จะเดินไปไหน พี่น้องคะปากกรอบแห้ง อืม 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 กินข้ามยังไงจนแก้มตีเขาไม่เจอพี่น้อง จนตาสวดเนาะ แสบจนลืมลูกพี่น้อง แสบจนจะเอาไม้มางัด ยังก็ไม่มา แสบจนจะเอาไม้มางัดก้นขึ้น <laughs> แสบจนลืมลูก แสบจนลืมลูกอีหลี สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนาที นะพ่อ พี่น้องค่ะ ไปกันเด้อค่ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะทุกคนรัก